ทุกคนอยู่กับภาคสองในการจับงูพี่ฟุกเอางูหันมานี่หน่อย วางไว้ตรงนั้นก่อนพี่ฟุก
เล่นอะไรกันเนี่ย
นี่คืองูน้ำ
เอามาจากไหน
มันอยู่ในบ่อ
ตาย
ไอ้เหี้ยเอามาในบ่อ
ไม่เอามันลงน้ำ
งูอะไรวะ
งูน้ำ ถ่ายปลาหน่อย
เอออยู่ในป่าอ้อย
รอด้วย
ไอ้เจ๊
เดี๋ยวกินจะถ่าย
อยู่ในป่าอ้อยตรงถนนนู่นนะ
เอาข้ามดิ เออข้ามข้าม
ว้าย
เอาเอา
พี่มิวตัวมันบิด ตัวมันบิด
สงสารมันว่ะ
ขอขอ
เราปล่อยในน้ำก่อนแล้วเราจะอยู่
ปล่อยมันในน้ำอ่ะ
เปลี่ยนน้ำ น้ำน้ำ น้ำอะไร
น้ำไหนอะ
แต่เราไม่ยุ่งนะเราไม่ยุ่ง
อีกแก อันนี้ใกล้สุดเลย
เหยียบไปตรงท่อเลยเหยียบไปเลยท่อนั่นแหละ
เดี๋ยว อุ้ย มันจะข้ามอยู่ใจนี้เนี่ย
เออเหยียบลงไปเลย
ใครอยู่
ใคร
พ่อพ่อ พ่อ
ไป
งูจะปล่อยมัน
งูอะไร
งูน้ำ
เอาไปใส่ไอ้ตรงนี้เลย ตรงนี้ไปแกงไป
เอาไว้ไหนอะ
โน่นที่ป่าอ้อยนะ
ไปป่าอ้อยตรงนั้นก็ได้
ไปด้วย ตรงนั้นมันมีน้ำให้ปล่อยมันลงน้ำ
ขอขอ ไปเถอะ
พี่ปุ๊กผู้เชี่ยวชาญเลยมั้งเนี่ย
เหี้ยขากู
เดินไปโคตรยาก ยังไม่เคยออกจากบ้านไกลระดับนี้เลยนะ
เนี่ยปล่อยมันนี้ก็ได้
เนี่ยโยนไปเลย
อุ้ยสัตว์ เดี๋ยวมันก็ไปนะ
ไหนให้มิวปล่อยมัน ปล่อยมันไป
ไปกลับ
เดี๋ยวขอถ่ายมันอีกแป๊บเดียวก่อน
เดี๋ยวก็ไป
นี่ทุกคน
เดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวก็ไป
นี่ นี่ผู้ใดมา รถ รถมา หรือเปล่า ได้ยินปะ มีเสียงไหม มันมีเสียงรถปะ
นอนเหรอ เกี่ยว
อ๋อเสียงน้ำไหล พี่มิว ยกมันไว้ตรงน้ำตื้นๆหน่อยได้ไหม แถวๆเนี้ย ใกล้สุดที่กิก้าแล้ว มันหลบ มันหลบ
มิวมิวกูจะปล่อยมัน
ปล่อยตรงไหน
เนี่ยในป่าอ้อย
เนี่ยปล่อยตรงเนี้ยเนี่ย
ปล่อยป่า
ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นน้ำ
เนี่ยตรงเนี้ย
ป่าอ้อยป่าอ้อยน้ำลึกๆอ่ะ
ยาอ้อยเหรอ เดี๋ยวตรงนี้มันน้ำยาอ้อยไม่ใช่หรือ
เฮ้ยมียาอ้อยที่หายหมดละ
นั่นไง
จะปล่อยไว้อย่างเงี้ย
งูอยู่นู่น ไปกลับกัน จบ
ก็ปล่อย